และถ้าผลออกมาเพื่อไทยสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ครับ
มีนโยบายเร่งด่วนในใจแล้วหรือยัง
ผมพูดไปหลายวงแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ พรรคเพื่อไทยเสนอตัวมาเป็นคณะรัฐมนตรีเนี่ย เราไม่ได้มีแค่นายกรัฐมนตรีคนเดียวที่ทำงานเรามีทีมงานที่พร้อม ทั้งทีมงานภาคสังคมทีมงานภาคการศึกษาทีมงานภาคความมั่นคงทีมงานภาคเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นมันไม่มีเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวที่มันด่วนมาก เรื่อง แอล จี บี ที คิว พลัส การสมรสเท่าเทียมที่เขามีสิทธิ์ในการเลือกเพศสภาพ เรื่องนี้สำหรับบางคนอาจจะไม่สำคัญ แต่สำหรับกลุ่มชน แอล จี บี ที คิว พลัส นี่เป็นเรื่องหลักที่เขาหายใจ ทุกลมหายใจที่เขาอยากได้สิทธิที่มันเท่าเทียมกับ ชายแต่งงานกับหญิงหญิงแต่งงานกับชายผมไม่เห็นเหตุผลใดๆทั้งสิ้นที่ทำไมนโยบายนี้หรือกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ถูกคลอดไปเมื่อสี่ปีที่ผ่านมา ใช่ไหมเราจะบอกว่าอันนี้สำคัญน้อยกว่าเรื่องของปากท้องเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลย เรื่องยาเสพติดที่ลูกก็ยังติดยาเสพติดอยู่ผู้ติดยา ต้องเปลี่ยนสถานะจากผู้ติดยาให้เป็นผู้ป่วย ไม่ใช่เป็นผู้ผิด เราต้องเร่งกวาดล้างให้เร็วๆที่สุด ผู้ผลิตยาต้องได้รับโทษอย่างสูงสุดยึดทรัพย์ใช้เวลานานต้องยึดให้ได้เร็วที่สุดเพื่อจะตัดต้นตอการผลิตของยาเสพติด นะครับเรื่องเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องของการปราบปรามคอร์รัปชันก็เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องเดินทางไปต่างประเทศไปเจรจาเรื่องการค้าก็เป็นเรื่องใหญ่ เอส เอ็ม อี เองปัจจุบันนี้ก่อนโควิดเป็นสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตอนนี้ลดลงไปเหลือ สามสิบห้า คุมแรงงานอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าถึงแหล่งเงินทุนไม่ได้เปิดตลาดใหม่ไม่ได้ แล้วอะไรจะเป็นนโยบายเป็นภารกิจแรกล่ะครับทุกนโยบายที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้เป็นภารกิจแรกหมดของพรรคเพื่อไทย